ผ่านไป2 ปีที่เธอมาหายจาก ข่าวเขาว่าพ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย เจ็บและช้ำต้องจำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ จากเชียงไฮ้ไปขายตัวที่สุไหงโกลง ที่ตั้งตารอให้ได้กลับคืนบ้านนา ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร ทิ้งความเชื่อค่านิยมของคนเก่าล้าสมัย ช่วยกันทำงานเกี่ยวข้าวยังพอได้อยู่ ผ่านชีวิตมาชื่นชมดอกสวยได้เพียง15 ปี ได้แค่นี้ชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพันต้องกำกืนและอดทน เพื่อเก็บเงินส่งบ้านให้ทอนตัวเอง